สวัสดีครับผม shark ขาลุยครับผมตั้ม BK31 ครับตอนนี้มาที่งานมอเตอร์ไบค์ครับผมซึ่งอยู่ทางด้านของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วผมก็ได้ เดี๋ยวเชิญพิธีกรโลกมาเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับผม โอ้โหจัดเต็มเสมอครับแบงค์ BK31 ครับผมซึ่งพวกเราสองคนจะเข้าไปในงานนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอครับว่าในงานมีอะไรกันบ้างสาวเบิร์มรถสวยๆอีกเยอะครับตามมาเลยดีกว่าครับผมเจอข้างในงานครับเข้าแล้วผม ผมว่าไงครับแบงค์ว่าคันนี้เหมาะผมครับผม
เหมาะคุณแล้วผมว่านะเหมาะกับคุณจริงๆคันนี้
คันนี้สุดยอดเลยครับผม
ล้มไม่เจ็บล้มไม่ตายครับ
เราไม่ตายครับคันนี้เราไม่ตายขี่ไงก็ไม่ตาย รถแนวอะไรครับผม
เป็นวิบากครับวิบาก KTM
อ๋อเป็นรถแนววิบากกรรมครับถ้าใครมีวิบากกรรมก็ซื้อไปขี่ครับถ้าไม่อยากมีวิบากกรรมก็ซื้ออย่างอื่นได้อันนี้จัดเป็นรถในฝันของวัยรุ่นนักซิ่งเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น R1
ใช่ครับ
แล้วก็แรงมากคืออย่างแปงเนี่ยพัฒนาขี่จากเวฟ แล้วค่อยข้ามมาเป็น R1 เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สแกนนะครับผมก็เลยต้องจัดรถใหญ่ขนาดนี้ไป สุดยอดนะครับผมถ้าเด็กชาวบ้านผมเห็นนี่กรี๊ดเลยนะรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Adventure ไม่ธรรมดาผมเพราะว่าระดับย่อมรู้เท่านั้นจะใช้ขี่กันสุดยอดเลยอยากให้ทางกล้องได้แพนไปแป้งไม่ลองสักคันนะ กัปตันอเมริกายังอายครับตัวนี้สุดยอดจริงครับผมอยากให้น้องๆจัดกันไปครับขี่รถใหญ่บาดเจ็บขี่รถเล็กแค่อายเพื่อนครับผมพูดอะไรเนี่ย ไม่ธรรมดาครับหน้าม้าเห็น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับข้างในคงจะมีอะไรเยอะแยะนะครับผมโอ้โหกำนำก็ได้
เป็นไงครับคุณตั้มคันนี้เหมาะกับคุณไหม
เดี๋ยวกล้องอยู่ไกลครับไม่ถึงครับผม
ไม่ถึง
นี่สุดยอดครับผมนี่ได้ข่าวว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับ
เจ๋งมากครับเหมาะกับทางด้านของคนไทยและคนที่ไซส์มากไซส์เอเชียผมถ้าขี่ใหญ่ประมาณบูธนู้นผมก็กลัวว่ามันจะไม่ไหวถ้าขนาดนี้กำลังโอเคเลยผมว่าคนไทยน่าจะหันมาลองดูกันเยอะๆนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างผมว่าเจ๋งเลยนะ
เอเชียครับไซส์เอเชีย เจ๋งครับเจ๋ง
ไม่ธรรมดา เครื่องประมาณไหนครับเนี่ย
ก็มีเลือกหลายตัวครับ
สุดยอดเลย
800 1,000 1,300
ราคาครับ
ราคาต้องถามเจ้าของ
โอ้โหวันนี้ก็เดินมาจนสุดงานแล้วครับผมเมื่อยแล้วเมื่อยตูดนั่งนาน ก็ต้องยอมรับว่างานนี้คือครื้นมากครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อย่างหลายยี่ห้อหลายเจ้า เข้าร่วมครับผมซึ่งก็ ถือว่าถ้าเกิดจากใหม่ในปีหน้าเนี่ยก็ควรอย่าพลาด
ใช่
ขอแนะนำนะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาที่งานนี้ครับผมมีทุกอย่างครับการแข่งขันก็ดีมีร่วมก็ดีมีกิจกรรมพิเศษเยอะแยะไปหมดครับผมซึ่งตอนนี้ยังไงผมมาตั้ม BK31
และแบง
แบงค์ BK31 ครับผมพวกเราสองคนกับ shark ขาลุยยังไงก็เจอครับผมแล้วเจอกันที่เทปหน้าผมสวัสดีครับผม แล้วเจอกันครับผม ยังไงก็เดี๋ยวขึ้นไปเอารถคันบิงบิงข้างบนดีกว่าไอ้รถอะไรนะกัปตันไทยแลนด์
กัปตันไทยแลนด์ครับผม
เดี๋ยวไปหาซื้อเดี๋ยวหาเงินดาวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับไป
Ep non-stop. Ep non-stop.